คุณชนก พี่ชนกหรือพี่โมกับพี่ชนก นี่ตอนนี้คุณเอมมี่แม็กซิมมาถึงแล้วนะคะ กำลังจัดเตรียมสถานที่กันเลยใครยังไม่เข้ากลุ่มปิดรีบเลยนะคะ ตอนนี้บัตรกลุ่มปิดพลาหนึ่งเจ็ดแปดนะคะใครยังไม่เข้ารีบเลยนะคะ มือสั่นค่ะยังไม่มีแอลกอฮอล์ลงท้องนิดหน่อย <laughs> นิดนึงค่ะมันก็จะมีบ้างมีสั่นบ้างอะไรบ้างเอ่ยเอ่ยใจใจนะคะ นะคะทุกคนกำลังเตรียมงานกันอยู่นะคะ <laughs> รอกินโต๊ะพี่ชนกอยู่นะคะมาตอนไหนคะ รีบมาเลยค่ะวันนี้รถติดนะรถเยอะมากทุกคนเราให้ดู รถฝั่งค่ะนี่เยอะมากนะคะเพราะว่าวันนี้เขาธรรมศาสตร์เขามีซ้อมรับปริญญาซ้อมใหญ่กันนะคะ รถฝั่งนู้นเยอะมาก ทำไมไม่อาบคะได้กินมาถึงตรงนี้เลยค่ะ กินถึงตรงนี้เลยนะคะเนี่ย นี่ค่ะทุกคนเรากำลังเตรียมงานมีสาวน้อยตกน้ำมียาดองมีน้ำจิ้มมีก๋วยเตี๋ยวนะคะแล้วก็มีน้องโอลิฟ โอลิฟมาขายโตเกียวในกรอลลลลลลล สวัสดีอาบแล้วจ้า อาบน้ำสระผมเรียบร้อยสวัสดีค่ะซื้อกลุ่มปิดแล้วขอบคุณมากค่ะคุณปูปริชาติ นี่นะคะเรากำลังเตรียมงานตอนนี้กำลังรอศิลปินเดินทางมากันนะคะตอนนี้ที่มาถึงแล้วเห็นจะมีลุงโจ้นะคะสวัสดีค่ะหนูนิดเริ่มไลฟ์ประมาณสองทุ่มค่ะ นู่นนะคะคุณออมคุณออมแอบกับลุงโจ้มาแล้วนะคะคุณออมแอบมาแล้วค่ะ คุณออมแอมกับลุงโจ้มาแล้วนะคะทุกคน อันนี้ศิลปินกำลังเดินทางมากันนะคะ อันนี้เป็นห้องแต่งตัวของสามนอนะคะ สามนอแต่งตัวห้องนี้กันนะคะ นี่ห้องแต่งตัวสามนอ เนี่ยหนูนี้ตอนมันลดราคาก็ไม่ซื้อชอบไปซื้อตอนมันขึ้นราคานะเราเนี่ยฮะ ยังไงซิ นู่นลุงโจ้ ลุงโจ้กับพี่ออมแอมมาถึงแล้วนะคะทุกคน สอบถามได้เลยนะคะ สอบถามได้เลย อ๋อตังเพิ่งออก นี่นะคะเรากำลังตั้งร้านงานวัดกันอยู่นะคะ มีสาวน้อยตกน้ำมีซุ้มยาดอง นี่เขากำลังยก ออกไปแล้วนะคะ คนดูเยอะมากแต่ไม่มีใครคอมเมนต์เลย โอ้ บาสเอ้ยรอดปะล่ะ เขารำคาญมึงอ๋อโอเคจบไม่พูดแล้ว อันนี้ที่นาวาติดลมรังสิตค่ะนาวาติดลมรังสิตนะคะ งานกลุ่มปิดวันนี้ค่ะแม่บ๊ายบายหน่อย
บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
แม่คนดูเลยห้าสิบเก้าคน
เอา เหรอแม่แม่เข้ามารอนะ
แม่จะแม้ว่ามันจะได้ยินแม่ไหมหนูเสียงดังมันยังไม่ค่อยจะได้ยินเลย วันนี้มีไลฟ์สดค่ะกลุ่มปิดนะคะพาราหนึ่งเจ็ดแปดค่ะ เดี๋ยวเก่งขึ้นเยอะเลยลูกขอบคุณ ป้าเล็กเหรอคะป้าเล็กสวัสดีค่ะ อันนี้ป้าหนูเองนะคะ <laughs> ป้ามาไหมที่รังสิต วันนี้ที่ที่รังสิตนะป้ามาไหมอยากมาเที่ยวไหม ป้าอยากมาเที่ยวไหมวันเกิดหนูด้วยป้าวันนี้
ถ้าไปเอาโต๊ะกันดีกว่าไหม
มาไหม
โต๊ะอีก
ป้าอยากมาเที่ยวไหมจ๊ะ
เออไปขนโต๊ะกันดีกว่าเอา
นี่ทุกคนกำลังเตรียมสถานที่กัน ไลฟ์วันนี้เป็นกลุ่มปิดนะคะ เป็นกลุ่มปิดนะคะราคาหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดนะคะหนึ่งเจ็ดแปดนะคะทักแชทเพจนาวาติดลมรังสิตได้เลยนะคะไกลไป เดี๋ยวมันจะไปเล่นแถวคลองสวนอยู่นะป้าวันที่เจ็ด เจ็ดกุมภาพันธ์ แถวของสวนแถวบ้านแม่เลย ใส่เสื้อป่าบอลด้วย ทุกคนกำลังเตรียมงานกันอย่างขันแข็งนะคะ นี่เลย เดี๋ยวเราพาไปดูนะคะว่าวันนี้ศิลปินทานอะไรนะคะ
ได้เปลี่ยนเป็นตัวสั้นไง
เดี๋ยวเราพาไปดูว่าวันนี้ศิลปินทานอะไรนะคะ นี่เลยนะคะกับข้าวศิลปินวันนี้นะคะอันนี้ผัดหน่อไม้ใส่หมูสับนะคะ
จ๋าพี่
อันนี้หมูพะโล้นะคะทุกคนหมูพะโล้ที่มีแต่หมูเลยนะคะ <laughs> หมูพะโล้ที่มีแต่หมูเลยนะคะ อันนี้ปลาสลิดทอด นะคะนี่เลยกับข้าวศิลปินวันนี้สวัสดีคุณนิชาพรค่ะ สวัสดีนะคะทุกคนอันนี้กับข้าวศิลปินวันนี้ แม่วันนี้ไม่มีขนมหวานใช่ไหม วันนี้ไม่มีขนมหวานนะคะคุณอุกอังอาวมาแล้ว นี่นะคะบรรยากาศภายในร้านมีใครจองโต๊ะตรงไหนไว้แล้วอยากดูไหมคะโต๊ะเต้กันหนูพาเดินไปดู แอบบอกว่า โต๊ะสามเจ็ดโต๊ะหน้าเนี่ยเหมือนจะหลุดหรือเปล่าไม่รู้นะคะ โต๊ะนี้ อยู่ข้างหน้าเลย หน้ากลางเลย แม่เดี๋ยวเอาชุดมาให้หนูไหม
เดี๋ยวพี่เดี๋ยวกลับไปอีก
เหรอ คนดูไลฟ์ร้อยสามสิบเก้าคนร้อยสี่สิบเอ็ดละ
เดี๋ยวกลับไปอีกสวัสดีค่ะดีลูก สวัสดีค่ะ
กินข้าวไหม
เดี๋ยวกลับไปอีกยังไม่กินเดี๋ยวกลับมา
ไม่จองเบื่อแอดมินแล้วแต่ให้ไปนั่งในน้ำ
ใครอ่ะ
พี่อุงอังพี่อัง ส่งลพบุรีหน่อยจ้ากับข้าวน่ากินทั้งนั้นเลยพี่คิตตี้มีโอกาสเรามาหากันนะเดี๋ยวให้พี่โยรถไปรับ เจเบนมาแล้วทุกคน สวัสดีเจ้าของร้านมาแล้ว <laughs> สวัสดีค่ะพี่กุ้งไลค์ค่ะไลค์เลยค่ะเพจนุ่นเพจหนีแฟนมาดูลิเกเนี่ยมาถึงช้านะเราอ่ะ
นี่ไงห้าโมงเป้งเลยเห็นปะ
นี่นะคะแม่เบนกับพ่อเติ้ล
ไปไปขึ้นเลยเร็ว
เจเบนกับไตเติ้ลใช่ใช่
เจ้าของร้านมาแล้ว
เจ้าของร้านมาแล้วเขาบอกว่าแม่กับพ่อเป็นเจ้าของร้านอ่ะเขาเจ้าของร้านมาแล้ว เดี๋ยววันนี้คนที่นั่งตรงนี้จะเป็นพ่อเป็นพ่อเติ้ลนะคะพ่อเติ้ลจะมานั่งให้ทุกคนปานะคะ พ่อเติ้ลจะมานั่งให้ทุกคนปาทุกคนมีรถห้องน้ำด้วยนะ
นี่นะเหล็กจะตั้งอย่างนี้นะ
เมื่อวานหนูจะขึ้นไปนั่งนี่แหละไอ้ฟงบอกว่าเดี๋ยวคานเขาหักอีห่า
ไม่หักหรอก
นี่ลุงโจ้กับแอมมาแล้วเนี่ย เดี๋ยวพาไปหาลุงโจ้อันนี้เป็นที่แต่งตัวศิลปิน
อันนี้ทีมงานของอะไร หมอลำลิเก
นี่แล้วลุงโจ้
เอาโกโกวาไงมันขาดให้ไง
เขาบอกว่าให้พามาหาลุงโจ้หน่อย
สวัสดีจ้า
ลุง เขาบอกให้พามาหาลุงโจ้หน่อย
เป็นนางเอกใหม่ใช่ไหม
อืมสีแดงไหนชุดดำดง
มาสมัครค่ะ แล้วมันมีคนรู้จะก็ถามเราลงมา
อ้าวเหรอนึกว่าคุยกันหมดแล้ว
แล้วก็ทำงานงาน
อ๋อตอนนี้รู้ทั้งไลฟ์สดแล้ว
พอมาดูแม่
เหมือนกันเลยค่ะพี่แมว เหมือนกันเลยค่ะ
เจ๊เบนสวัสดีค่ะเสียตอนนี้มา
นี่ลูกชายหนูมาแล้ว
สวัสดีค่ะ
พีท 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 ขนของขึ้นข้างหลัง เอาขึ้นข้างหลัง เขายกของกันอยู่เอาขึ้นข้างหลัง บันไดข้างหลังมี เขายกของกันอยู่ไปขึ้นข้างหลัง หมดยังของอ่ะถ้ารอบเดียวเดินไปเลย ลูกชายเรามาแล้ววันเกิดเราเหมือนกันเลยทุกคน แม่ได้หัวโกะให้หนูไหมเนี่ยได้หัวโกะให้หนูไหม
ไม่ได้ไปไงเยาวราชเยาวราชปิด
แม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แฟนหนูมาไหม
น้องเวียอยู่ไหน
แฟนหนูอะค่ะแม่
โอ้ยหลับอยู่เลย
ทุกคนน้องเวียมาถึงแล้วนะคะน้องพีทมาถึงแล้วลุงเจอมาถึงแล้วแม่เวียมาแล้ว
ไม่อยู่ตรงนี้
เอาแค่นี้
นี่อันนี้น้องเวียนะคะ
อันนั้นรถใคร
รถเนาะรถลุงร่องไง
อ๋อ
น่าลงกูรู้ว่าดูขึ้นไม่ได้ดูทรงนะมันเป็นหลุม
ไม่เป็นไรคนเราเยอะ
ไม่ไม่ก็ต้องถอยขึ้นไปหน่อย
นะมึงมายังไงเนี่ย ทุกคนน้องนาบารมีก็มานะคะวันนี้
เตรียมตัวไปพรุ่งนี้ไง
มาไงเนี่ยฮะว่าสวัสดีค่ะ
มาหกล้อ
พ่อก็มานำหาอะไรอยู่นี่ เขาออกหมดแล้วเหรอลุงโจ้เนี่ยไม่ออกสักที
ออกไปไหนอ่ะอ๋อเลขกันเหรอ
เออ สวัสดีคนดูหนึ่งร้อยแปดของจอมพลของนุ่นของแม่ของหนูออกหมดแล้วเพราะว่าหนูกับนุ่นมันเลขเดียวกันอยู่แล้วไง เรื่องของลุงโจ้เนี่ยออกกี่โมงเลยรถไอพีทอีกคันหนึ่งไม่ออกเลย สวัสดีครับนี่ทุกคนน้องเวียมาถึงแล้ว
เพราะมันหลอกกัน
น้องเวียมาถึงแล้ว น้องพีทก็ถึงแล้วนะคะทุกคน
โอ้โหมาน้ำมานีในการถ่ายมาก สุดยอดไปเลย
ทำไงคะให้เป็นแอดมินเหรอ
ถ้าตกมาซ้ำนะ
อ่าหนูลูกพ่อเด้อ เธอเตรียมหมอนผ้าห่มอย่างเจ้าเหมย นี่หนูพักอยู่ตรงนี้หนูเดินเข้าไปก็ถึงแล้ว หนูเดินเข้าไปก็ได้แล้ว เจอกันในกลุ่มปิดนะคะขอบคุณค่ะ น้องเวียได้ไม่ค่อยตื่นเท่าไหร่ ขึ้นนี่เลยนะว่างขึ้นนี่เลยค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีคนดูสองร้อยสิบคนนะนี่น้องนาหนุ่มฮอตของเรานะคะ นี่นี่ เนี่ย เนี่ยเนี่ยน้องพีด้าเนี่ย นู่นคุณลุงฟ้ามาแล้ว ฮะ ใคร ทำไม นี่ไง นี่นะกู พี่แอม ไอ้นางมันส่งมาเนี่ย ไหวไหม อึบ อึบ คุณลุงฟ้ามาแล้วค่ะทุกคน ทุกคนกำลังขนของกันเข้ามาแล้วเดี๋ยวเราจะลงแล้วนะคะลุงฟ้านั่งรถ วี ไอ พี มาเลยจองที่จอดรถไว้ให้หน่อยค่ะน่าจะได้เข้าไปจอดที่ อาร์ บี ดี นะถ้ามาช้าเพราะว่าวันนี้รถเยอะมาก
ใช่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 
ไม่ได้คุยด้วยค่ะงอน
ใช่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  ใช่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  ใช่ไปเล่นไปนั่งได้ปะถ้าเหมย
เมื่อวานเมื่อวานเนี่ย
ถ้าเหมยนั่งเดี๋ยวพี่จะเล่นถ้าเหมย
เมื่อวานเมื่อวานจะไปนั่งไอ้ไอ้ฟองบอกว่าอย่าแม่เดี๋ยวของเขาคานเขาหัก
นี่นะส่งมางี้
โอ้ยจะขนของมากูช่วยมา อ่ะไอ้ชิบหายพอกูมารับไม่ส่งมาแล้ว เอาเจ้าพีทไปเก็บ หมดยัง อุ้ยลุงฟ้ามาแล้วยังไม่เขียนสคริปต์เลย
ของโบราณ ที่เราโบราณน่าจะอร่อยกว่ามันจะหอมกว่า
ก็มันดองกินกับ
มาดมดิมาดมดิกินเหมือนยาสีฟันเลย
ไม่เอาไม่กิน
สนุกแน่นอนนะจ๊ะ
คนหนูคนดูเยอะกว่าสองร้อยกว่า
โอ้ย
ไปเหมือนไปนั่งไป
เออไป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  ก็กวนทุกคนอ่ะ
คนคนเยอะแต่ไม่มีคุณภาพ
คนเยอะแต่ไม่มีใครคุยที่อะไรเลย
ไป
เมื่อวานหนูจะขึ้นแล้วไอ้ฟ้องมันบอกว่าคานเขาจะหักอ่ะ
เนี่ยแค่นี้ก็โดนแล้วเนี่ย
พ่อลองไปนั่งดินี่
หรือใครอยู่แถวใกล้ๆรังสิตนะสามารถมาได้เลย
เดี๋ยวขาหัก
นะมาร่วมฉลองด้วยกันนะคะพี่จ๋า
นี่ พีทของมันเยอะอะไรขนาดนั้นอะ
ได้รู้ว่ามันหนักไม่หนักครับ
ไม่ถ้าเกิดมันนั้นมันถ้าเกิดว่ามันมีมันจะมีมันจะมีน้ำหนักมากอีก
ไม่มีผลเพราะมันเป็นลูกปืน
หลบก่อนคนเริ่มเยอะแล้ว
ทำไม
หลบเดี๋ยวเขาเรียก ไม่เคยเจอศิลปินตัวเป็นๆเลยค่ะ โอ้ยร้อนแถวอะ นี่ร้านก๋วยเตี๋ยวของเรา
เอาอาหนึ่งมาไหม เธอ เธออาหนึ่งมันเป็นสีชมพูไม่ใช่เหรอ ใช่ไหม อาหนึ่ง
ส่วนดอกไม้เอาใส่ยัง ขอบคุณครับ อยากกินก๋วยเตี๋ยวค่ะมาเลยพี่หนึ่งมาปะเนี่ย พีทพี่เรามาบอกว่าให้เอาพีทไปเก็บอะ พี่เรามา ลุงฟ้ามาแล้วไปไหนอะ
กันเยอะๆนะ
อืม ลุงว่องตอนไม่แต่งหน้านี่หล่อเนาะ
ใคร
เนี่ยลุงว่องอะ
รอเขาไม่แก่นะเขาไม่ได้แก่นะ
อืมเขาหล่ออืมเขาหล่อเนาะ
แต่เวลาเล่นเขาจะดูเหมือนมีอายุนิดนึง
อืม ยังหล่ออยู่เลยเนาะ
นี่แต่ละคนก็มากันหลายคนแล้วนะคะมีน้องพี
อันนี้มันมันใส่รูปฮะ มันใส่รูปยังไงวะ
พี่ว่องซันไลน์มาแล้วนะจ๊ะอะไร
เขาใส่รูปไปอย่างเงี้ยแบบไหน
สติกเกอร์
นั่นแหละใส่ตรงไหน
ต้องใส่ลงสติกเกอร์ไง
ไม่หนูไลฟ์ใน ติ๊กต็อก ไง
อ๋อ ติ๊กต็อกไม่รู้
พี่ไม่ใช่พี่โลมานะพี่โลมานั่นแหละ สติกเกอร์
นี่น้องเวียกับพี่ว่องมาแล้วนะจ๊ะ มากันทยอยกันมาแล้วนะใครที่ยัง
เขาใส่รูปยังไงวะ
เอ่อตอนนี้ได้เลยนะ
ร้อนอ่ะ
บอกเลยว่าสนุกแน่นอน
กลับห้องไปนอนแล้วนะ ลา ตอนแสดงไลฟ์สดให้ดูไหมคะไลฟ์สดค่ะแต่ว่าเป็นกลุ่มปิดนะจ๊ะ ไปซื้อกลุ่มปิดได้เลยจ้าแม่หนูลาแล้วนะ หนูร้อน
ลงก่อนได้เดี๋ยวค่อยไลฟ์ใหม่ก็ได้
หนูจะ
ไลฟ์เป็นพักๆไปไงจะไปอาบน้ำ
ไม่จะกลับบ้านไปนอนแล้ว
เฮ้ยอีเบิร์ม
ร้อนอ่ะ ถ้าหนูร้อนอ่ะ ตอนนี้แอดมินเริ่มงอแงแล้วนะคะ แม่ขอน้ำคนหนึ่งพ่อคน
เดี๋ยวจริง
ไม่ได้กินหรอกจ้ะ <laughs> มันร้อนอ่ะหน้าไหน ใครอะแอปเปิลแอปเปิลหน้าไหน
นั่งตรงไหนได้คุณเบน
จองโต๊ะยังจ๊ะ
อ่ะแล้วเขาได้จองตัวไว้
จองจองแล้วแต่พวกเขายังไม่มากัน
จองโต๊ะไหนจ๊ะ
ไม่รู้เหมือนกันหอยพึ่ง
อ๋อของแอดมิน
อ๋อ ไม่ได้จองหรอก
อ่าเหรอ
พี่โยเขาให้ อ๋อ กลุ่มปิดน่ะ อ๋อเพจนาวาติดลมรังสิตค่ะเพจนาวาติดลมรังสิตนะคะ
มันจะมัน มันจะ อ๋อต้องเทก่อนเนาะมันไม่เข้าหมดหรอก <laughs> ก็คว้ากันไม่ทันเลยนะ
นี่ไงคนถือเค้กเมื่อคืน
เออ
หวานช่ำ
ดีมันจุนหน้าผาก
ถีบเลย
หาโต๊ะเห็นมา เขาเขาจะมา เขาอยู่โรงแรมไง
พีท
อ๋อโอเค
อ๋อหญิง ใครส่งมาวะ
โอเค
มีของฝากมาให้น้องหญิงนะคะ
ลองนั่งเหรอ
ใครเอ่ยใครส่งมาให้น้องหญิงเอ่ยใครเอ่ยรายงานตัวมา ไม่ไม่รายงานตัวมากินนะนะ พูดมาใครส่ง เค เอฟ ซี มาให้น้องหญิง น้องหยุงหญิง ไปไลฟ์เพจดีกว่าทุกคนเดี๋ยวลงก่อนนะเดี๋ยวไปไลฟ์ในเพจดีกว่า
ไม่ ไม่รู้